สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้เรามาศึกษาต่อกันในบทที่ เก้า ว่าด้วยกลยุทธ์การเข้าสู่ตลาดต่างประเทศ ในการตัดสินใจเข้าสู่ตลาดต่างประเทศนั้นจัดได้ว่าเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ เป็นการตัดสินใจที่ส่งผลต่อการแข่งขันในอุตสาหกรรมในระดับระหว่างประเทศ กิจการอาจมีเหตุผลในการตัดสินใจเข้าสู่ตลาดต่างประเทศแตกต่างกันไป ตัวอย่างเช่น เพื่อป้องกันไม่ให้คู่แข่งเข้ามารุกรานในประเทศของตน โดยการบุกเข้าไปในประเทศของคู่แข่งก่อน อย่างเช่นกรณีของ Texas Instruments ที่บุกเข้าไปขายในประเทศญี่ปุ่น ทำให้บริษัทคู่แข่งจากญี่ปุ่นต้องวุ่นวายกับการรับมือการแข่งขันจนไม่มีเวลาเข้าไปจับตลาดในสหรัฐอเมริกา หรืออาจจะเป็นการแลกหมัดกัน อย่างเช่นในกรณีของบริษัทแซปของเยอรมนีเข้าไปลงทุนในแคลิฟอร์เนีย ซึ่งใกล้กับสำนักงานใหญ่ของบริษัท Oracle ก็ทำให้ Oracle ต้องไปลงทุนในยุโรปบ้าง เนื้อหาในบทนี้เราจะศึกษากันในสี่หัวข้อคือ หนึ่ง กลยุทธ์ในการเลือกประเทศ สอง ช่องทางการเข้าสู่ตลาดต่างประเทศ สาม เวลาที่ควรเข้าสู่ตลาด และ สี่ ปัจจัยที่ใช้ในการตัดสินใจเลือกช่องทางการเข้าสู่ตลาด การจะนำสินค้าเข้าสู่ตลาดต่างประเทศ เราจะนำสินค้าเข้าสู่ตลาดต่างประเทศได้อย่างไร เราต้องมาพิจารณาถึงว่าทางเลือกจะเข้าไปเนี่ยจะเข้าแบบลักษณะไหน โดยใช้ตัวแทนในการส่งออก หรือจะให้ไปในลักษณะมีใบอนุญาตหรือเป็นแฟรนไชส์หรือเข้าไปร่วมทุนเป็นต้น และปัจจัยที่เราควรพิจารณาในการที่เราจะเลือกตลาดเพื่อที่จะไปต่างประเทศนั้น เราจะต้องพิจารณาอะไรบ้าง อันแรกที่เราดูก็คือต้นทุนการขนส่ง สอง ความเสี่ยงทางด้านการเมืองหรือสภาวะเศรษฐกิจในประเทศนั้นๆ และ สาม กลยุทธ์การทำตลาดของบริษัท การตัดสินใจจะนำสินค้าเข้าสู่ตลาดต่างประเทศ เราจะต้องมีการตั้งคำถามว่า อะไรเป็นปัจจัยที่ช่วยในการตัดสินใจขั้นพื้นฐานในการขยายตลาดสินค้าไปสู่ต่างประเทศ คำตอบก็คือ การตัดสินใจนั้นเราจะต้องพิจารณาจากการจะนำสินค้าเข้าไปในตลาดไหน โดยพิจารณาว่าตลาดไหนคือ where เวลาที่เหมาะสมในการนำสินค้าเข้าสู่ตลาดก็คือ when และรูปแบบในการนำสินค้าเข้าสู่ตลาด จะเข้าไปในลักษณะอย่างไรก็คือ how กลยุทธ์ในการเลือกตลาดต่างประเทศ การตัดสินใจที่สำคัญประการแรกในการทำธุรกิจระหว่างประเทศก็คือจะขายที่ไหน ขั้นตอนในการเก็บข้อมูลเพื่อกลั่นกรองตลาดเป้าหมาย มีอยู่สองขั้นตอนใหญ่ๆคือ หนึ่ง มีการพิจารณาจากข้างบนหรือเรียกว่า Top View สอง การสำรวจภาคสนามหรือที่เรียกว่า Field Work จากสไลด์ที่แสดงให้ดูจะแสดงให้เห็นว่า ตลาดของทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของสไลด์ จะเห็นว่ามีจำนวนประชากรมากทั้งคู่ แต่คำถามที่ถามขึ้นมาก็คือว่า ตลาดไหนล่ะ ที่น่าสนใจ และเป็นตลาดในเป้าหมาย ขนาดของตลาด ขนาดของตลาดนับเป็นสิ่งที่ธุรกิจต้องการทราบเป็นสิ่งแรก เพราะเป็นตัวบ่งชี้ถึงความเป็นไปได้ในความสำเร็จของกิจการ ในการประเมินขนาดของตลาดนั้น หากสามารถกระทำได้ละเอียดถึงระดับตลาดเป้าหมายของสินค้าหรือบริการของกิจการเรา ก็นับว่าเป็นการดีอย่างยิ่ง เช่น กิจการที่ส่งออกเครื่องประดับหรูหราฟุ่มเฟือย หากสามารถประมาณว่าผู้บริโภคในประเทศหนึ่งๆที่มีรายได้ระดับสูงและมีพฤติกรรมการบริโภคที่สอดคล้องกับสินค้าของกิจการ และมีแนวโน้มว่าจะมาเป็นกลุ่มลูกค้าหรือไม่นั้น ก็จะทำให้การประมาณการขนาดของตลาดเป็นไปด้วยความแม่นยำมากขึ้น องค์ประกอบในการพิจารณาเรื่องขนาดของตลาดนี้ประกอบไปด้วย หนึ่ง จำนวนและลักษณะของประชากร สอง รายได้ประชาชาติต่อหัว สาม ปริมาณการเติบโตของการบริโภค สี่ ปริมาณและการเติบโตของการนำเข้า ห้า ปริมาณและการเติบโตของการผลิตภายในประเทศ หก ดุลการชำระเงิน และปริมาณเงินสำรองระหว่างประเทศ จำนวนและลักษณะของประชากร จำนวนประชากรเป็นปัจจัยที่ถูกนำมาใช้มากที่สุดในการคัดเลือกประเทศที่เป็นตลาดเป้าหมาย โดยอยู่บนสมมติฐานว่าหากปัจจัยอื่นๆเหมือนกันหมด ประเทศที่มีจำนวนประชากรมากกว่าย่อมเป็นประเทศที่มีศักยภาพการตลาดสูงกว่า นอกจากจำนวนประชากรแล้วก็ยังมีปัจจัยด้านอื่นที่เกี่ยวกับที่เกี่ยวกับประชากร เช่น อัตราการเจริญเติบโตของประชากร โครงสร้างอายุ สัดส่วนการของประชากรที่เป็นเพศหญิงและเพศชาย สัดส่วนของจำนวนประชากรที่อาศัยอยู่ในเมือง รายได้ประชาชาติต่อหัว ตลาดที่มีศักยภาพ นอกจากจะหมายถึงตลาดที่มีจำนวนประชากรมากแล้ว เรายังหมายถึงตลาดที่มีจำนวนที่ประชากรมีรายได้ประชาชาติต่อหัวสูงอีกด้วย อย่างไรก็ดี การเลือกประเทศที่มีรายได้ประชาชาติต่อหัวสูงก็ไม่จำเป็นสำหรับทุกสินค้าหรือบริการ การเลือกตลาดที่มีศักยภาพต่อสินค้าหรือบริการแห่งหนึ่งนั้นจำเป็นที่เราจะต้องพิจารณาถึง การกระจายรายได้ระหว่างกลุ่มคน ที่มีรายได้สูง กลาง และต่ำ เนื่องจากว่าในการพิจารณา ได้ตรงประเด็นว่าสินค้าของเราที่มีกลุ่มเป้าหมายอยู่ในระดับหนึ่งๆนั้น สามารถเจาะตลาดนั้นได้ดีเพียงใด และนอกจากนี้กิจการยังอาจใช้ อัตราการเจริญเติบโตของรายได้ประชาชาติต่อหัวเป็นเกณฑ์ในการคัดเลือกตลาดเป้าหมายได้ อย่างเช่นประเทศจีน ซึ่งถึงแม้ว่ารายได้ประชาชาติต่อหัวไม่สูงนัก แต่มีอัตราการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นทุกปี ก็จะเป็นตลาดที่มีศักยภาพสูงสำหรับสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับและสินค้าฟุ่มเฟือยเป็นต้น ปริมาณการเติบโตของผู้บริโภค โดยดูจากสถิติการบริโภคสินค้าหรือบริการประเภทเดียวกันกับของกิจการ ข้อมูลเหล่านี้ควรเป็นข้อมูลที่ทันสมัย และควรพิจารณายอดขายในช่วง สาม ปีย้อนหลังประกอบด้วย เพื่อจะได้เห็นถึงอัตราการเจริญเติบโตในอดีต และอัตราการเติบโตในอนาคตด้วย ปริมาณการเติบโตของผู้นำเข้า ข้อมูลการนำเข้าเป็นข้อมูลที่เกี่ยวเนื่องกับยอดขายในประเทศ กิจการต้องพิจารณาว่ายอดขายนั้นมาจากการนำเข้า และการผลิตภายในประเทศมากน้อยเพียงใด โดยในส่วนของข้อมูลการนำเข้านี้ควรพิจารณาปริมาณการนำเข้าสินค้าที่เป็นข้อมูลทันสมัย และควรพิจารณาข้อมูลในช่วง สาม ปีย้อนหลัง ประกอบด้วยเพื่อจะได้เห็นอัตราการเจริญเติบโตในอดีต และการคาดการณ์ในการเจริญเติบโตในอนาคต โดยพิจารณาทั้งมูลค่าและปริมาณ นอกจากนี้ควรพิจารณาถึงแหล่งนำเข้าด้วยว่าสัดส่วนการนำเข้าจากประเทศต่างๆ โดยเฉพาะประเทศของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด ซึ่งเท่ากับว่าเป็นการหาข้อมูลของคู่แข่งที่มาจากต่างประเทศไปในตัวด้วย ปริมาณการเติบโตของผู้ผลิตภายในประเทศ การเลือกตลาดเป้าหมายนั้นจำเป็นต้องพิจารณาทั้งทางด้านอุปทาน ควบคู่ไปกับอุปสงค์ ซึ่งในส่วนนี้ผู้ประกอบการควรหาข้อมูล ของ ปริมาณการผลิตภายในประเทศอย่างน้อย สาม ปีย้อนหลัง เพื่อจะได้เห็นอัตราการเจริญเติบโตในอดีต ซึ่งจะช่วยในการคาดการณ์แนวโน้มในอนาคต ข้อมูลการผลิตภายในประเทศจะมีความสำคัญในการนำมาใช้ในการพิจารณาถึงศักยภาพในการผลิตของผู้ผลิตภายในประเทศนั้นว่ามีมากน้อยเพียงใด หากประเทศนั้นมีการผลิตในประเทศมากอยู่แล้ว ก็อาจตีความได้ว่าการเจาะเข้าไปในประเทศนั้นจะต้องพบกับคู่แข่งที่มีอยู่ในประเทศนั้นด้วย ดุลการชำระเงิน คือบัญชีที่จัดทำขึ้นเพื่อดูการไหลเข้าออกของเงินตราต่างประเทศ จากการทำธุรกรรมทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ ดุลการชำระเงินของประเทศเป็นข้อมูลที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของตลาดนั้น ถึงแม้จะไม่ได้สะท้อนถึงขนาดของตลาดโดยตรง แต่หากประเทศนั้นมีดุลการชำระเงินเป็นบวก ก็แสดงว่าประเทศนั้นมีศักยภาพในการนำเข้า และมีความสามารถในการชำระเงิน แต่ในทางตรงกันข้าม หากดุลการชำระเงินติดลบ ก็จะมีศักยภาพในการนำเข้าลดลง รวมทั้งอาจมีปัญหาในการชำระเงินได้ การใช้ข้อมูลดุลการชำระเงินในการตัดสินใจเลือกตลาดเป้าหมายนี้ควรพิจารณาข้อมูลย้อนหลังอย่างน้อย สาม ปี เพราะจะทำให้เห็นแนวโน้มว่าประเทศนั้นมีความสามารถในการชำระเงินมากน้อยเพียงใด ทั้งนี้เป็นเพราะการขาดดุลการชำระเงินต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานย่อมส่งผลต่อปริมาณเงินสำรองระหว่างประเทศ ข้อ สอง ลักษณะของตลาด นอกเหนือจากข้อมูลขนาดของตลาดซึ่งเป็นข้อมูลเชิงปริมาณแล้ว กิจการจำเป็นจะต้องพิจารณาลักษณะของตลาดซึ่งจัดเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ เพื่อใช้เป็นเกณฑ์ประกอบในการตัดสินใจในการคัดเลือกตลาดเป้าหมายด้วย ลักษณะของตลาดนี้แบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆ คือ หนึ่ง ความยากง่ายในการเข้าถึงตลาด และ สอง ความน่าสนใจของตลาด ในเรื่องของความยากง่ายในการเข้าถึงตลาดมีสิ่งที่พิจารณาคือ หนึ่ง ลักษณะทางกายภาพของประเทศ สอง นโยบายการนำเข้า และ สาม การรวมกลุ่มเศรษฐกิจในระดับภูมิภาค ลักษณะทางกายภาพของประเทศ ลักษณะทางกายภาพหมายถึงสถานที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ลักษณะภูมิประเทศ สภาพภูมิอากาศ ตัวอย่างเช่น ประเทศที่ไม่ติดทะเล อาจทำให้การขนส่งเป็นไปได้ยากลำบากและมีค่าใช้จ่ายสูง หรือการทำธุรกิจในสินค้าบางประเภทที่ต้นทุนการขนส่งภายในประเทศเป็นสัดส่วนที่ใหญ่มาก เช่นข้าว ปูนซีเมนต์ หากประเทศนั้นมีลักษณะเป็นเทือกเขาสูงยากแก่การขนส่ง หรือมีต้นทุนค่าขนส่งที่สูง อาจทำให้ประเทศนั้นไม่น่าสนใจ ส่วนสภาพภูมิอากาศนั้นก็อาจส่งผลต่อการขนส่งเช่นกัน อย่างเช่น การขนส่งสินค้าผ่านประเทศที่มีอากาศร้อนแห้งแล้งแถบทะเลทรายก็จำเป็นจะต้องใช้สารเพิ่มความชื้น มิฉะนั้นสินค้าอาจจะเปราะและแตกหักได้ง่าย ลักษณะทางกายภาพอาจนำมาใช้ในการพิจารณาถึงขนาดตลาดได้ด้วยเช่นกัน เพราะลักษณะทางกายภาพของประเทศเป็นตัวบ่งชี้ว่าสินค้าหรือบริการของเรานั้นสามารถจะขายได้หรือไม่ นโยบายการนำเข้า ผู้ส่งออกจำเป็นต้องศึกษาถึงนโยบายการนำเข้าของประเทศที่เป็นตลาดเป้าหมายด้วย บางประเทศอาจมีนโยบายการคุ้มครองอุตสาหกรรมภายในประเทศสูง ความเข้มงวดในการในนโยบายการนำเข้าอาจเป็นปัจจัยลบ ในการเลือกประเทศหนึ่งๆเป็นตลาดเป้าหมายได้ การขอใบอนุญาตการนำเข้า การขอใบอนุญาตการนำเข้านับเป็นมาตรการนำเข้าที่สำคัญประการหนึ่งที่ผู้ส่งออกจำเป็นต้องรู้ อย่างเช่นประเทศไทยกำหนดค่าธรรมเนียมในการออกใบอนุญาตนำเข้าเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อสัตว์ เครื่องในสัตว์ ในอัตราที่สูงมากและยังมีค่าใช้จ่ายในการบริหารการนำเข้าอื่นๆอีก ทำให้ประเทศผู้ส่งออกเนื้อสัตว์โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกามองว่าประเทศไทยมีการคุ้มครอง ผู้ผลิตสินค้าเกษตรและอาหารภายในประเทศในระดับที่สูงมาก กำแพงภาษีศุลกากรแบ่งเป็นสามประเภทคือ หนึ่ง การจัดเก็บตามสภาพ เช่น คิดเป็นกิโลกรัม เมตร ตัน สอง การจัดเก็บตามราคา เช่น คิดเป็นร้อยละของมูลค่าสินค้า และ สาม การจัดเก็บแบบผสม คือการจัดเก็บตามสภาพและตามราคาของสินค้าผสมกัน มาตรการที่ไม่เกี่ยวกับภาษี มาตรการที่ไม่เกี่ยวกับภาษีนี้ได้กล่าวแล้วไว้ในบทที่สอง กิจการจะต้องทำการพิจารณาเปรียบเทียบว่าประเทศในตลาดเป้าหมายนั้นมีการกีดกันทางการค้าในรูปแบบที่ไม่ใช่ภาษีศุลกากรหรือไม่อย่างไร ตัวอย่างเช่นประเทศออสเตรเลียและนิวซีแลนด์มีการใช้มาตรการด้านสุขอนามัยที่เข้มงวด ซึ่งจะทำให้ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในระดับภูมิภาค การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคสามารถแบ่งออกได้เป็นหลายระดับ คือ เขตการค้าเสรี สหภาพศุลกากร ตลาดร่วม และสหภาพเศรษฐกิจ การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคนี้มีผลต่อการตัดสินใจในการเลือกประเทศเป้าหมาย เพราะนั่นหมายถึงการที่เราสามารถเข้าถึงประเทศที่เป็นสมาชิกในกลุ่มเดียวกันได้ง่ายขึ้น หรือมีความสามารถในการแข่งขันเหนือกว่าประเทศนอกกลุ่ม และในขณะเดียวกันก็มีความสามารถในการแข่งขันที่ลดลงเมื่อเทียบกับประเทศที่อยู่ในกลุ่มสมาชิกเดียวกันกับประเทศตลาดเป้าหมาย เช่น ในปัจจุบันประเทศไทยมีความได้เปรียบทางการแข่งขันที่ลดลงเมื่อเทียบกับประเทศในในกลุ่มยุโรปตะวันออกที่สามารถส่งสินค้าไปขายในยุโรปตะวันตกได้ง่ายขึ้น หลังจากที่ประเทศในยุโรปตะวันออกได้เข้าเป็นสมาชิกกลุ่มสหภาพยุโรปเป็นต้น ความน่าสนใจของตลาด สามารถแบ่งออกได้เป็น สาม ประเด็นคือ หนึ่ง โครงสร้างพื้นฐาน สอง คุณลักษณะทางด้านการเมือง สังคม และวัฒนธรรม สาม คุณลักษณะเฉพาะของตลาด หนึ่ง โครงสร้างพื้นฐาน โครงสร้างพื้นฐานนี้หมายถึงโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพ และโครงสร้างพื้นฐานทางพาณิชย์ ได้แก่ ถนน ไฟฟ้า ประปา โทรศัพท์ และยังรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีที่ใช้ในการติดต่อสื่อสาร เช่น อินเทอร์เน็ต โครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพนี้จะเป็นตัวชี้บ่งถึงความสะดวกในชีวิต ความเป็นอยู่ของประชาชน และความพร้อมในการทำธุรกิจในประเทศนั้นๆโดยทั่วไป โครงสร้างพื้นฐานทางพาณิชย์นั้นหมายถึง ความพร้อมของระบบธนาคาร สถาบันการเงิน ตัวแทนบริษัทที่เป็นตัวแทนทางโฆษณา ช่องทางการกระจายสินค้า หน่วยงานที่ทำหน้าที่วิจัยตลาด และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการอำนวยความสะดวกในเชิงพาณิชย์ โครงสร้างพื้นฐานทางพาณิชย์นั้นมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าโครงสร้างพื้นฐานทางการตลาดเลย คุณลักษณะทางด้านการเมืองสังคมและวัฒนธรรม คุณลักษณะทางด้านการเมืองสังคมและวัฒนธรรมนั้นจัดเป็นซอฟต์แวร์ของประเทศหนึ่งๆเนื่องจากว่าเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ คุณลักษณะทางด้านการเมือง เราจะต้องพิจารณาครอบคลุมถึงทั้งในแง่ของความมั่นคงทางการเมืองและความเสี่ยงภัยทางการเมืองของประเทศนั้นๆ ความใกล้เคียงทางวัฒนธรรม ความใกล้เคียงทางวัฒนธรรมนี้จะเป็นปัจจัยที่มีส่วนช่วยสนับสนุนในการทำธุรกิจระหว่างกันได้สะดวกยิ่งขึ้น อย่างเช่นเราทำธุรกิจในประเทศที่มีวัฒนธรรมใกล้เคียงกับประเทศของเรา เราก็จะไม่ต้องมาปรับเปลี่ยนนโยบายและวิธีการทำงานจากเดิมมากนัก ส่วนในเรื่องของภาษาที่ใช้ ถ้าเราสามารถทำธุรกิจในประเทศที่ใช้ภาษาเดียวกันหรือใกล้เคียงกันก็จะทำให้การทำธุรกิจเป็นไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้น สาม คุณลักษณะเฉพาะของตลาด ในที่นี้เราจะหมายถึง คุณลักษณะของตลาดหนึ่งๆที่มีผลในระยะสั้นหรือชั่วคราวเท่านั้น ดังนั้นกิจการจำเป็นต้องหาข้อมูลที่ทันสมัยอยู่เสมอ ตัวอย่างของคุณลักษณะเฉพาะของตลาด เช่น ระบบสิทธิพิเศษทางศุลกากร และอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศระบบสิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากรเป็นการทั่วไป ระบบสิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากรเป็นการทั่วไป หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Generalized System of Preference หรือ จี เอส พี คือการที่ประเทศพัฒนาแล้วทำการยกเว้นหรือลดหย่อนภาษีขาเข้าแก่สินค้าบางรายการที่มาจากประเทศกำลังพัฒนาบางบางประเทศ ปัจจุบันประเทศไทยได้รับ จี เอส พี ในสินค้าบางรายการจากสามแหล่งใหญ่คือสหภาพยุโรป สหรัฐอเมริกา และญี่ปุ่นสอง คุณลักษณะของตลาดในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ การพิจารณาถึงอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ หรือค่าเงินของประเทศหนึ่งๆ เป็นตัวบ่งชี้ที่สำคัญอีกประการหนึ่งว่าประเทศนั้นมีความน่าสนใจมากน้อยเพียงใด ถึงแม้ตลาดจะไม่ใหญ่แต่หากเงินของประเทศนั้นมีค่าอ่อนลงทุกวัน ย่อมหมายถึงสินค้าที่เราส่งออกไปจะมีราคาแพงขึ้นเรื่อยๆในสายตาของผู้นำเข้า ผู้บริโภคอาจหันไปใช้สินค้าที่ผลิตในประเทศมากขึ้นขั้นตอนที่สอง การสำรวจภาคสนาม ขั้นตอนการสำรวจภาคสนามประกอบไปด้วย หนึ่ง การสัมภาษณ์ สอง การใช้แบบสอบถาม สาม การสังเกตการณ์ สี่ การเข้าชมหรือร่วมงานแสดงสินค้า และ ห้า การพบปะกับลูกค้าที่มีศักยภาพ การสัมภาษณ์หรือ interview เป็นวิธีการหาข้อมูลที่สะดวกและเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดวิธีหนึ่ง โดยปัจจัยที่จะต้องพึงระวังคือการเลือกผู้ให้สัมภาษณ์ที่มีความรู้ประสบการณ์ในตลาดนั้นและอุตสาหกรรมนั้นอย่างแท้จริง โดยการสัมภาษณ์หน่วยราชการที่มีความรู้เกี่ยวกับตลาดนั้น ผู้ส่งออกที่มีประสบการณ์ในตลาดนั้น รวมทั้งการเดินทางไปประเทศนั้นด้วยตนเองเพื่อทำการสัมภาษณ์ผู้นำเข้า หน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง และผู้บริโภค การใช้แบบสอบถาม กิจการอาจใช้วิธีส่งแบบสอบถามไปยังกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ผู้นำเข้าหน่วยราชการหรือผู้ที่เกี่ยวข้องอื่นๆในต่างประเทศ เพื่อให้ได้ซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับตลาดในต่างประเทศหรือกิจการอาจจะทำการว่าจ้างบริษัทวิจัยเพื่อทำการเก็บข้อมูลเหล่านั้นก็ได้ การสังเกตการณ์ เป็นการยืนยันว่าข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์นั้นมีความน่าเชื่อถือ วิธีหนึ่งที่นิยมคือการสังเกตพฤติกรรมผู้บริโภคด้วยตนเอง ก็จะทำให้ได้ข้อมูลซึ่งเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับพฤติกรรมผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น เช่น ผู้ที่ตัดสินใจซื้อสีขนาดที่เป็นที่นิยมเป็นต้น วิธีการสังเกตการณ์นี้มีข้อจำกัดคือไม่สามารถนำมาใช้กับสินค้าอุตสาหกรรม ได้อย่างมีประสิทธิภาพนัก แต่วิธีการนี้เหมาะกับสินค้าผู้บริโภคมากกว่า การเข้าชมหรือการร่วมงานแสดงสินค้าเทรดโชว์ การเข้าร่วม งานหรือการเข้าชมงานแสดงสินค้าในต่างประเทศก็เป็นวิธีหนึ่งที่ได้ประโยชน์มาก ถึงแม้จะมีค่าใช้จ่ายสูงก็ตาม เพราะในงานแสดงสินค้านั้นนอกจากผู้ส่งออกจะได้พบปะพูดคุยกับลูกค้าเองแล้ว ยังได้เห็นถึงศักยภาพของคู่แข่งขันที่มีอยู่ในประเทศนั้นๆ รวมทั้งคู่แข่งที่มาจากประเทศอื่นๆอีกด้วย ช่องทางการเข้าสู่ตลาดต่างประเทศ เมื่อตัดกิจการ ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเข้าสู่ตลาดไหน หรือเลือกที่ใดเป็นแหล่งผลิตแล้ว กิจการก็จะต้องเลือกว่าจะใช้ช่องทางหรือวิธีการใดในการเข้าสู่ตลาดหรือประเทศนั้นๆ ช่องทางการเข้าสู่ตลาดต่างประเทศมีสามช่องทางใหญ่ๆคือ หนึ่ง ช่องทางที่เกี่ยวกับการค้า สอง ช่องทางที่มีการทำสัญญา และ สาม ช่องทางที่มีการลงทุน ช่องทางที่เกี่ยวกับการค้า ที่ เป็นช่องทางที่ทำได้ง่าย มีความยุ่งยากซับซ้อนน้อยที่สุด ช่องทางที่เกี่ยวกับการค้าที่พบเห็นบ่อยที่สุดก็คือการส่งออกและการค้าต่างตอบแทน การส่งออกนั้นนับเป็นวิธีการทำธุรกิจระหว่างประเทศที่ทำได้ง่ายที่สุด และไม่จำเป็นต้องใช้เงินทุนมาก และมีความเสี่ยงน้อย การส่งออกนั้นแบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆ คือ การส่งออกทางตรง การส่งออกทางอ้อม และการส่งออกผ่านสาขาในต่างประเทศ การส่งออกทางตรง คือการส่งออกสินค้าไปยังลูกค้าโดยตรงในต่างประเทศ เช่น การขายเครื่องบินให้กับสายการบิน หรือ การขายผ่านตัวแทนหรือ Sales Representative คือบุคคลหรือกิจการที่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนขายหรือตัวแทนจำหน่ายสินค้าของผู้ส่งออก โดยตัวแทนขายจะทำหน้าที่ช่วยในการส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าของผู้ส่งออกในตลาดต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมงานแสดงสินค้าหรือออกไปหาลูกค้าด้วยตนเอง ตัวแทนขายนี้จะไม่มีกรรมสิทธิ์ในตัวสินค้า แต่จะได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนบวกกับค่านายหน้า การขายผ่านตัวแทนหรือเอเจนต์ คือบุคคลหรือกิจการที่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนให้กับบริษัทผู้ส่งออกเพียงรายเดียวหรือหลายรายก็ได้ โดยมากตัวแทนจะได้รับค่าตอบแทนอยู่ในรูปของค่านายหน้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าที่ขายได้ จังหวะเวลาที่ควรเข้าสู่ตลาด เมื่อได้วิเคราะห์ประเทศที่น่าสนใจเป็นตลาดเป้าหมายหรือเป็นแหล่งผลิตแล้ว ขั้นต่อไปธุรกิจก็จะต้องตัดสินใจว่าจะเข้าสู่ตลาดนั้นในช่วงจังหวะเวลาใด ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของธุรกิจ ประกอบกับการวิเคราะห์ถึงโอกาส ข้อจำกัด รวมทั้งศักยภาพและความพร้อมของคู่แข่งด้วย จังหวะเวลาที่เราควรเข้าสู่ตลาดสามารถแบ่งออกได้เป็นสามช่วงใหญ่ๆ คือ หนึ่ง การเข้าสู่ตลาดเป็นรายแรกๆ สอง การเข้าสู่ตลาดแบบเป็นผู้ตามรายแรกๆ และ สาม การเข้าสู่ตลาด เป็นรายหลังๆ การเข้าสู่ตลาดเป็นรายแรกหรือที่เรียกว่า first mover มีข้อดีคือผู้ที่เข้าสู่ตลาดเป็นรายแรกจะสามารถเป็นผู้สร้างกฎเกณฑ์การแข่งขันในตลาดนั้นๆก่อนคู่แข่ง ผู้ที่เข้ามาทีหลังก็จะต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์นั้นๆ และ หากไม่สามารถปฏิบัติได้ก็จะอยู่ในฐานะที่เสียเปรียบ Delos and Singh ได้แบ่งความได้เปรียบของการเป็นเจ้าแรกไว้สี่ประเภทใหญ่ๆ คือ หนึ่ง ความได้เปรียบทางด้านต้นทุนหรือ cost advantage ผู้ที่เข้าสู่ตลาดเป็นรายแรก จะได้ประโยชน์จากกิจการอัน ที่ได้เปรียบอันเนื่องมาจากขนาด ในที่เราเรียนกันมาก็คือ Economic of Scale สอง ความได้เปรียบทางด้านเทคโนโลยี ผู้ที่เข้าสู่ตลาดเป็นรายแรกมักได้เปรียบจากการที่เป็นผู้ได้เริ่มตั้งมาตรฐานอุตสาหกรรมในตลาดนั้น และโดยมากมาตรฐานเหล่านั้นมักจะเชื่อมโยงกับความรู้ความสามารถของกิจการนั้นๆ ข้อ สาม ความได้เปรียบทางด้านพฤติกรรม ผู้ที่เป็นเจ้าแรกในตลาดมักจะมีความได้เปรียบที่ครองใจผู้บริโภคได้ก่อน และผู้บริโภคก็มักจะเคยชินกับสิ่งที่ตนได้รับจากผู้ที่เข้ามาก่อน ข้อ สี่ ความได้เปรียบในด้านการเลือกก่อนคนอื่น ผู้ที่เข้ามาตลาดเป็นรายแรกก็มักจะได้เปรียบตรงที่สามารถเลือกสิ่งต่างๆได้ก่อนคนอื่น เช่น ช่องทางการจัดจำหน่าย สอง การเข้าสู่ตลาดแบบเป็นผู้ตามรายแรกๆ การเข้าสู่ตลาดโดยวิธีนี้มักจะนำมาใช้ในกรณีที่ตลาดของอุตสาหกรรมนั้นเป็นตลาดแบบผูกขาดน้อยราย เมื่อคู่แข่งออกไปตลาดต่างประเทศแล้วก็จำเป็นจะต้องรีบตามออกไปอย่างรวดเร็วเพื่อมิให้คู่แข่งครอบครองตลาดได้แต่เพียงผู้เดียว อย่างเช่นเป๊ปซี่และโค้กที่มักจะตามกันไปในตลาดต่างประเทศ สาม การเข้าสู่ตลาดเป็นรายหลังๆหรือ late mover การเข้าสู่ตลาดแบบนี้มักนำมาใช้ในกรณีที่ประเทศนั้นๆยังมีความเสี่ยงและมีความไม่แน่นอนสูง ทั้งนี้ส่วนหนึ่งเนื่องมาจากข้อมูลเกี่ยวกับประเทศนั้นยังมีจำกัด รวมทั้งยังมีความไม่มั่นใจว่ารัฐบาลท้องถิ่นจะต้อนรับการลงทุนจากต่างชาติมากน้อยแค่ไหน การเข้าสู่ตลาดต่างประเทศแบบ late mover ยังมักนำมาใช้ในกรณีที่กิจการสามารถนำความรู้ความสามารถที่เรียกว่า competency ที่ตนมีอยู่แล้วในการแข่งขันในประเทศไปใช้ในการแข่งขันในต่างประเทศ อย่างเช่น บริษัทซัมซุงของเกาหลี เกาหลีใต้ ได้เข้าตลาดโทรทัศน์สีระดับบนในประเทศจีนเป็นรายหลังๆ ในประมาณศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ขณะนั้นโซนี่และมิตซูชิตะของญี่ปุ่นได้เข้าไปยึดครองตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เนื่องจากซัมซุงมีความสามารถอย่างยิ่งในการสร้างแบรนด์ จึงได้ใช้ความรู้ความสามารถนี้ในตลาดในประเทศจีน โดยใช้กลยุทธ์การโฆษณาอย่างดุเดือด และทำให้ซัมซุงประสบความสำเร็จเป็นผู้นำตลาดโทรทัศน์สีระดับบนของประเทศจีนได้สำเร็จ จากสไลด์ที่โชว์จะเป็นการแสดงให้เห็นว่าแมคโดนัลด์เข้าไปสู่ตลาดของประเทศต่างๆ ขอให้นักศึกษากลับไปทบทวนตำรา แล้วนำมาวิเคราะห์ว่าแมคโดนัลด์ใช้กลยุทธ์ในการเข้าสู่ตลาดอย่างไร และวิเคราะห์แมคโดนัลด์ตั้งแต่ต้นจนจบตามบทเรียนที่เราได้เรียนมาแล้วเราพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ